เกษตรกรจังหวัดสุรินทร์เรา เน้นด้านการปลูกอาชีพทำนาเป็นอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ทางกลุ่มของเราก็มีความสนใจแล้วก็ส่งเสริมเกษตรกรให้หันมาปลูกพืช นะฮะไม่เป็นเชิงเดี่ยวนะก็ปลูกพืชสมุนไพรทำให้มีรายได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ การทำสมุนไพรเนี่ยมันเป็นบุญของเราด้วยเพราะได้เป็นยารักษาโรค วันนี้ก็จะมานำเสนอสมุนไพรนะครับที่ ใช้ในชีวิตประจำวันของคนเราแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดได้นะครับ อันแรกก็จะเป็นพวกลูกประคบสมุนไพรนะครับของเราได้รับตามมาตรฐานรับรองผลิตภัณฑ์อย.นะครับได้รับ โอท็อปนะครับโอท็อปนวัตวิถีแล้วก็ Organic Thailand นะครับ ได้ปลูกในพื้นที่แหล่งที่เป็นโคกหนองนาที่รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดสุรินทร์นะครับเนี่ยได้รับใบรับรองแล้วในพื้นที่ทั้งหมดสามไร่นะครับมีสิบสามพืชชนิดในการรับรองซึ่งเราก็มานำมาทำลูกประคบนะครับ ลูกประคบของเราก็จะมีสูตรที่ หอมแล้วก็เป็นที่ถูกใจของตลาดตอนนี้เราทำตลาดส่งไปต่างประเทศถึงประเทศจีนนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจาก โคกหนองนาของเรานะครับ เป็นขมิ้นชันบดผงนะครับอันนี้ก็จะแก้ท้องอืดแก้โรคกระเพาะแล้วก็ลำไส้นะครับนอกนั้นจะทำเป็นอาหารแล้วก็ทำเป็นเครื่องสำอางมาร์กหน้าได้นะครับแล้วก็จะมีพวกไพรบดผงนะฮะแล้วก็ธนาคานะครับอีกตัวหนึ่งที่ กำลังพัฒนาและต่อยอดอยู่จะเป็นยาดมสมุนไพรของบ้านการตรวจละมวลนะครับมีกลิ่นหอมแล้วก็ชื่นใจนะครับ เวลาท่านดมก็จะรู้สึกผ่อนคลายคลายความเครียดแล้วก็ เบาโล่งโปร่งสบายการส่งเสริมเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำแล้วครับทางเกษตร อำเภอปราสาทและก็เกษตรจังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะกลุ่มอารักขาพันธุ์พืชนะครับ กรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการ ปลูกพืชการใช้ การทำน้ำหมักการทำปุ๋ยหมักแล้วก็การเพิ่มผลผลิตในแปลงเกษตรอินทรีย์ของเราและการส่งเสริมให้เกษตรกรรู้จักการปลูกพืชที่ไม่ต้องใช้สารเคมีครับ นะฮะส่วนกลางน้ำก็มีทางด้านมหาลัยไม่ว่าจะเป็นมหาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับมหาลัยเทคโนโลยีอีสานนะครับก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการแปรรูปสมุนไพร การมาเติมองค์ความรู้ให้กับชุมชนทำให้มีผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นลูกประคบนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบดผงสมุนไพรแล้วก็การแปรรูปเบื้องต้นนะฮะส่วนปลายน้ำด้านการตลาดเนี่ย เราก็มีการเชื่อมต่อตลาดไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์เบสนะครับติดต่อทาง เฟซบุ๊ก ของเรานะครับแล้วก็ช่องทางการตลาดทางด้านออนไลน์และก็ออฟไลน์ครับ เกษตรกรจังหวัดสุรินทร์เรา เน้นด้านการปลูกอาชีพทำนาเป็นอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ทางกลุ่มของเราก็มีความสนใจแล้วก็ส่งเสริมเกษตรกรให้หันมาปลูกพืช นะฮะไม่เป็นเชิงเดี่ยวนะก็ปลูกพืชสมุนไพรทำให้มีรายได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ การทำสมุนไพรเนี่ยมันเป็นบุญของเราด้วยเพราะได้เป็นยารักษาโรค